ตาสว่างสักทีโทรุโอนิกิพูดเองปิ๊งฟอร์มชนาธิปแถมอวยออกสื่อด้วยเชื่อหลังฟีฟ่าเดย์ฟอนตาเล่จะดีขึ้นขณะที่สุภโชคได้นั่งสบายขากลับญี่ปุ่นส่วนช้างศึก ยู สิบเจ็ด ตั้งโค้ชญี่ปุ่นคุมทัพมีอะไรบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกกันแต่ช่วงแรกขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมกันรวมไปถึงฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยช่วงแรกนะครับไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปในการค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ยอดทีมของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยอย่างที่ทราบในเจลีกเกมล่าสุดพี่เจชนาธิปได้โอกาสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ถ้าพูดถึงผลงานส่วนตัวของพี่เจชนาธิปได้รับคำชมจากแฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลชาวไทยเยอะมากๆทั้งความกระหายในการเล่นวิ่งเกือบสิบกิโลแล้วก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมฟรอนตาเล่ได้เพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมนะครับเพราะเขาเนี่ยรู้เลยว่านี่คือโอกาสสำคัญถ้าลงไปก็ต้องสร้างความแตกต่างและเขาก็ทำได้ถูกใจแฟนบอลนะครับแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าผลการแข่งขันในเกมนี้เนี่ยไม่เป็นใจฟรอนตาเล่เสมอเซเรโซโอซาก้าแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มส่วนตัวของพี่เจผมว่าดูดีมากนะในเกมนี้เล่นได้อย่างโดดเด่นเลยแต่ฟอร์มทีมฟรอนตาเล่ยังต้องปรับอีกเยอะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่หลังจากเกมเนี่ยเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่พี่เจกลับมาไทยและได้เป็นตัวจริงให้กับฟรอนตาเล่ก่อนจะกลับมารับใช้ทีมชาติเนี่ยสีหน้าแววตาของเขาเนี่ยแลดูผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เขาได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงกับฟรอนตาเล่สองแมตช์ทั้งในบอลถ้วยลูวานครับแล้วก็ในบอลเจลีกอ่ะถ้าคุณดูฟอร์มส่วนตัวพี่เจทำได้ดีมากนะในเกมแต่ละเกมนะครับซึ่งพี่เจดูได้ชัดว่าผ่อนคลายและพร้อมจะช่วยทีมชาติไทยและกลับไปสานต่อฟอร์มยอดเยี่ยมให้กับตัวเองในทีมฟรอนตาเล่ในเจลีกหลังจากนี้นะครับพี่เจพูดเลยเขามีความสุขอย่างมากได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันลีกหลังจากห่างหายไปนานขอบคุณโค้ชและสตาฟโค้ชที่ให้โอกาสขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่สนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องมีแท็กติกและวิธีการเล่นที่แตกต่างในแต่ละเกมซึ่งคิดว่าเกมนี้เขาก็โชว์ผลงานได้แต่เสียดายที่ไม่สามารถยิงประตูได้แต่ครั้งหน้ายืนยันถ้าเขาได้รับโอกาสเขาจะต้องทำประตูและมีส่วนช่วยให้ฟรอนตาเล่ได้รับชัยชนะอย่างให้ได้นะครับ เขาต้องการทำประตูและมีส่วนช่วยให้ทีมฟรอนตาเล่ได้รับชัยชนะให้ได้นี่บทสัมภาษณ์พี่เจมุ่งมั่นแฟนบอลญี่ปุ่นชอบมากนะส่วนเรื่องของการมารับใช้ทีมชาติก็อยากจะทำให้ดีที่สุดพาทีมชาติไทยมีผลการแข่งขันที่ดีอันนี้เป็นความรู้สึกของพี่เจชนาธิปหลังจบเกมเห็นได้ชัดว่าเออเขามุ่งมั่นมากแล้วก็ กระหายสุดๆที่อยากจะลงสนามและพาฟรอนตาเล่ชนะให้ได้ครับเพราะเขารู้ว่าศักยภาพของเขาอ่ะสามารถช่วยทีมผ่านพ้นช่วงที่ฟอร์มไม่ดีไปได้นะครับเออแล้วก็ล่าสุดนะครับหลายคนอยากจะรู้ว่าโทรุโอนิกิ เป็นยังไงบ้างเขาคิดเห็นยังไงกับพี่เจชนาธิป คือโอนิกิช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างกดดันอย่างหนักเพราะว่าวิธีการเล่นเดิมๆส่งตัวผู้เล่นเดิมๆผลการแข่งขันมันก็สะดุดมาอย่างต่อเนื่องก็โดนแฟนบอลวิจารณ์เยอะโดนสื่อญี่ปุ่นวิจารณ์หนักเหมือนกันแต่โอนิกิเขารู้ตัวเองนะครับว่าเกมมันตื้อเกมมันตันในช่วงหลังเขาก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นให้โอกาสนักเตะคนอื่นลงบ้างรวมไปถึงปรับวิธีการซึ่งถ้าถามว่าในรอบสี่เกมเนี่ยเกมเจอเซเรโซเนี่ยฟอนตาเล่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแต่เกมมันไวขึ้นไงในหลายๆจังหวะนะครับล่าสุดโทรุโอนิกิได้พูดถึงเลยนะครับ เขาบอกเลยว่าแน่นอน ทีมในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยดี แต่ในการนัดเจอเซเรโซโอซาก้านักเตะก็ตอบสนองได้ดีในหลายๆอย่างสิ่งที่สำคัญคือทุกคนมุ่งมั่นนี่คือสิ่งที่เขาต้องการและตอบสนองต่อเสียงเชียร์สิ่งที่ฟอนตาเล่ต้องการคือประตูเขาบอกนักเตะเสมอว่าต้องกระหายมากกว่านี้และโฟกัสไปที่การทำประตูแต่เสียดายที่ยิงไม่ได้ โอนิกิพูดถึงชนาธิปได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่าในเกมนี้เนี่ยฟอนตาเล่มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงถึงห้าตำแหน่งอยากให้ทีมมีความกระหายมากขึ้นรวมถึงชนาธิปสงกระสินที่ได้ลงเล่นในเกมลีก เขามองว่า วิธีของฟอนตาเล่มีการเปลี่ยนและเขาตั้งใจจะเปลี่ยนระบบพร้อมกับทำให้ฟอนตาเล่มีสมดุลที่ดีขึ้นและก็ได้มีการวิเคราะห์คู่ต่อสู้ด้วยสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจึงเลือกนักเตะชุดนี้ที่เหมาะสม และนักเตะหลายๆคนก็ทำผลงานได้ดีเซนเตอร์แบ็กเป็นสิ่งที่ฟอนตาเล่ต้องเปลี่ยนทุกเกมเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเจ็บเยอะขณะที่ในแนวรุกข้างหน้าชนาธิปสงกระสินมีผลงานที่ดีในเกมกับชิมิสึยิงประตูได้และสร้างความแตกต่างและเขาก็ฝึกซ้อมได้ดีและคิดว่าเขาควรได้โอกาสในลีกซึ่งพอได้โอกาสเนี่ยเขาบอกว่าชนาธิปเป็นนักเตะที่พาบอลไปได้ดีมากเมื่อเจอคู่แข่งแบบนี้ก็เลยใช้ชนาธิปในเกมนี้แน่นอนว่าชนาธิปสามารถสร้างความแตกต่างได้ถือว่าเล่นได้อย่างโอเคแล้วก็นักเตะในแนวรุกหลายคนของฟอนตาเล่ก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเองและนักเตะที่สำคัญแต่ละคนที่ลงไปในเกมเจอเซเรโซมีความตั้งใจมากนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมนักเตะในแนวรุกของฟอนตาเล่ในเกมนี้นะครับเห็นได้ชัดว่าแนวรุกของฟอนตาเล่อย่างชินยามาดะถึงแม้ว่าฟอร์มอาจจะ ไม่ค่อยดีอ่ะแต่อย่างที่โอนิกิชอบคือวิ่งเยอะแล้วก็มีความกระหายเช่นเดียวกับพี่เจชนาธิปฟอร์มดีแถมวิ่งเยอะอีกโอนิกิเลยมาชมออกสื่ออันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโอนิกิหลังจบเกมเลยนะครับเพราะหลังจบเกมเนี่ยมันจะมีบทสัมภาษณ์ ทางฝั่งลิขสิทธิ์เจลีกก็ไปสัมภาษณ์เออเอาหลังจากนี้นะเห็นแล้วนะว่าพี่เจชนาธิปมีของดียังไงถ้าใช้ให้ถูกต้องเนี่ยฟอนตาเล่จะเพิ่มมิติ และจะทำให้เกมรุกฟอนตาเล่ดูดีขึ้นอย่างที่บอกว่าผลงานที่ผ่านมามันก็ตอบโจทย์มันก็เห็นได้ชัดว่ามิติดีขึ้นเพราะถ้าฟอนตาเล่เล่นแบบเดิมคู่ต่อสู้ก็จับทางได้และโอนิกิบอกนะครับว่าเชื่อมันว่าหลังจบ ฟีฟ่าเดย์คาวาซากิฟอนตาเล่จะมีผลงานที่ดีขึ้นเขาจะกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดและฟอนตาเล่จะกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอ่ะรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วคาวาซากิฟอนตาเล่จะกลับมาฟอร์มดีแค่ไหนแต่ที่แน่ทิศทางของพี่เจชนาธิปกับทีมฟอนตาเล่หลังจากนี้ผมว่าดูดีขึ้นถ้าสภาพร่างกายเขาฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องเนี่ยผมว่าโอกาสลงสนามมันก็จะเปิดกว้างมากขึ้นละกันนะครับเพราะว่าเขา ลงไปมีความกระหายแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีในการฝึกซ้อมโอนิกิเริ่มเห็นนะครับแต่ก็ไม่รู้หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะแต่ที่แน่เนี่ยการที่เขามาชมออกสื่อแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดี ขึ้นมาละกันนะครับอ่ะให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันต่อไปนะครับผมเชื่อว่าเขาสู้อยู่ตลอดแหละเขาพร้อมที่จะ ทำอย่างเต็มที่เพื่อประสบความสำเร็จให้ได้ก็รอชมนะครับจากนั้นไปดูเรื่องนี้กันหน่อย หลังจากที่พิธิเนี่ยล่ามของน้องเช็คสุภโชคเนี่ยได้ออกมาโพสต์ระอุผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับการที่น้องเช็คเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางกลับไทยให้นั่งด้วยสายการบินชั้นประหยัด แล้วก็นักเตะเนี่ยเพิ่งลงแข่งขันมาแล้วไปนั่งแบบธรรมดาเนี่ยจะทำให้นักเตะมีอาการล้าและเจ็บขึ้นมาได้ที่ซังก็เป็นห่วงเรื่องของความสมบูรณ์ร่างกายของน้องเช็คพอข่าวนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหกระแสวิจารณ์หนักเกี่ยวกับการทำงานของทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับโอ้โหว่าจะต้องดูแลนักเตะให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับเพราะมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพอเรื่องนี้ออกมาเนี่ยปุ๊บโอ้โหล่าสุดนะครับ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยครับ ไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกต่อไปล่าสุดเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็เร่งให้ทีมงานแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทันทีซึ่งมาดามแป้งได้สั่งให้จัดตั๋วในระหว่างเดินทางกลับญี่ปุ่นของเจ้าเช็คเนี่ยหลังจบโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เนี่ยจากสายการบินธรรมดาเป็นสายการบินแบบชั้นธุรกิจเพื่อให้ทั้งพี่เจแล้วก็น้องเช็คสุภโชคเดินทางกลับไปเล่นกับเจลีก ทีมจากเจลีกได้สะดวกสบายที่สุดและเป็นการ save ร่างกายเห็นไหมโหมาดามแป้งนี่ต้องชื่นชมนะว่าเขาพร้อมจะแก้ไขถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่แบบคนที่มีอำนาจสูงสุดในสมาคมแต่เขาในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยเขาก็พร้อมดูแลนักเตะทีมชาติไทยอย่างเต็มที่นะครับก็เรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมีประเด็น ก็ได้รับการแก้ไขปัญหานะเออนี่แหละก็อ่ะก็ยังแก้ไขปัญหากันก็ต้องปรบมือให้กับทีมงานของมาดามแป้งแล้วกันเห็นความสำคัญในตรงนี้นะครับก็หวังว่านี่จะเป็นเรียกได้ว่าโอ้โหบทเรียนครั้งใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะก็รอดูนะครับเดี๋ยวนัดต่อไปของฟุตบอลเจลีกเนี่ยน่าดูนะซัปโปโรเปิดบ้านเจอฟรอนตาเล่ในวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนไทยดาร์บี้ผมว่าทั้งพี่เจและน้องเช็คอ่ะถ้าเกิดสภาพร่างกายสมบูรณ์อ่ะก็มีชื่อลงเล่นลุ้นในเกมนี้ด้วยกันทั้งคู่แล้วกันก็รอติดตามนะครับส่วนการถ่ายทอดสดลุ้นอีกทีเดี๋ยวเดือนมีนาคมหลังจากเนี้ยเขาจะมีการพูดคุยกันแบบละเอียดอีกหนึ่งครั้งกับทางเจลีกนะครับสำหรับสยามสปอร์ตลุ้นกันและกันนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด กันหน่อยอย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยเป็นบุรีรัมย์เนี่ย อ่ารับไปดูแลใช่ไหมมีการคัดตัวแล้วก็พร้อมวางเป้าหมายต้องการพาทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ไปเล่น อ่าฟุตบอลโลกรุ่น ยู ยี่สิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ได้ก่อนหน้านี้ได้มีการ แยกทางกับโค้ชชาวเซอร์เบียเรียบร้อยมิลอสเวเลบิตนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการประกาศแต่งตั้งโค้ชคนใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็คือโทชิยะมิอุระนะครับนี่ก็เป็นโค้ชโปรไฟล์ดีของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนนะครับเคยคุมเวียดนามชุดใหญ่ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเคยคุมทีมในเจลีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเวกาตะเซนไดซัปโปโรแล้วก็วิเซลโกเบนะครับซึ่งจะทำงานเลยแล้วก็จะมีการคัดเลือกนักเตะ เข้าแคมป์เก็บตัวรอบสุดท้ายในระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคมจนถึง หนึ่ง เมษายนนะก็รอติดตามว่าชุดนี้จะเดินหน้าไปในทิศทางไหนเรียกได้ว่าน่าติดตามสุดๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ